นี่คือสภาพ หลังจาก ผ่าเสร็จ ตอนนี้หกโมงครึ่งที่นี่นะครับ ผมออกมาถึงห้องนี้ประมาณสามโมงเย็น นั่นหมายความว่า ผมพักนอนไปแล้วสามชั่วโมงครึ่ง หมดฤทธิ์ยาสลบแล้วนะครับ ตอนแรกออกมาก็เมา แต่สิ่งที่ Amazing มากก็คือว่า มันไม่เจ็บเลย แค่ตึงๆ ก็ ไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังมี ฤทธิ์ยาชาอยู่หรือเปล่า นะครับ แต่ ไม่รู้สิ มันไม่รู้สึกเจ็บเลยนะอะไรเลยจน จนเกือบเผลอเคลื่อนไหวตัวแบบรวดเร็ว ในประมาณสิบนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่ามันมีผลโต แล้วก็พยายามมองไม่ ไม่ไม่เคลื่อนไหวมากเลยไม่ขยับเคลื่อนไหว ผมจะเคลื่อนไหวมากเกินไป มันเคลื่อนไหวสองตาก็ ไม่ ไม่เลยซ้ายหรือขวา มันมันก็ยังเคลื่อนไหวตรงๆนะครับ เอ่อ แต่บอกว่าตอนนี้ผ่าเสร็จมาแล้วประมาณสามชั่วโมงครึ่งครับผม หายเมาแล้วตอนเมานี่ก็ก็หนักอยู่นะครับเมายาสลบเดินไม่ตรงเลย เคลื่อนไหวเองไม่ได้ต้องมีคนพยุง ฉี่ไปประมาณ ที่ตอนนี้ต้องเคลื่อนไหวก็เพราะว่าผมลุกขึ้นไป ฉี่ประมาณ น่าจะเป็นรอบที่สี่แล้วนะครับรอบที่สี่แล้วนะครับแสดงว่ามัน โอเคเดี๋ยวต้องนอนดูนะครับ สิ่งที่แปลกๆมันคือหิวแต่กินอะไรไม่ได้ ก็คือสลบนะครับห้ามเลยนะให้หันมาดู เขาเอาเอานี่มาให้นะครับตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าอะไร พอกินไปถึงรู้ว่ามันคือ ไวตามิลหรือดีนี่เองนะครับเอามาให้สองกล่องแล้วก็บอกวันนี้กินอะไรไม่ได้ ก็ โอเค ตอนนี้เริ่มเบื่อที่จะนอนแล้วเลยขอลุกขึ้นมานั่งนะครับ เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ
ขยับนะครับ
โอเคนี่นะคะ
นั่น อ่า
นี่แบบว่า มาผูกมาผูกแมสมันเขาจะเป็นแมสอย่างนี้นะคะ นี่ให้คุณโดโดเป็นพรีเซนเตอร์เลย เป็นแมสที่เรียกว่าสำหรับคนทำศัลยกรรมมาโดยเฉพาะเลย
ครับ
ใช่ไหมคะ
เพราะมันเพราะมันไม่มีหูให้เกี่ยว
เยี่ยมเลย มันไม่มีหูให้เกี่ยวนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องเกี่ยวประมาณนี้ คุณโดโด้ทักทายเพื่อนๆหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนคลับหน่อย
เอ่อ ก็ตอนนี้ตากลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ ทุกคนเจอกันคราวนี้คงจำได้ เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมา ทุกคนจะคลับคล้ายคลับคลาว่าใช่ไหม
ใช่ไหม
ตอนนี้กลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้ว น่าจะจำกันได้
น่าจะหล่อกว่าเดิมอีกอะคุณหมายว่าน่าจะย้อนแบบยี่สิบปีกว่า
<laughs> ครับผม ได้ครับ แล้วสำหรับ สำหรับท่านชายนะครับ ที่กลัวเจ็บ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ไม่เจ็บเลยจริงๆ นะครับ ท่านหญิงไม่ต้องห่วง เขา เขาสามารถ เขาสามารถทำทุกอย่างได้เพื่อความสวย แต่สำหรับท่านชายท่านใดที่อยากแบบว่ามีบุคลิกที่ดีแต่กลัวเจ็บ บอกได้เลยว่าไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บนะ นี่หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังทำเนาะ
ใช่ครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ
ครับ
โอเค สุด